เอาแค่สั้นๆครับสั้นๆพอ
ลูกคอเยอะ
สั้นๆพอ
ลิเกไม่ต้องเล่นเสียงเยอะครับเพราะงานแรกเป็นงานช่วย
ขอให้ทีพี่ปิ๊ด ไอ้เหี้ย
ระหว่างจมูกกับมือ
ระหว่างจม
เฮ้ยเดี๋ยวู
ก
จริงไหมวะที่มึงรับจากศาลเจ้ามา30,000แต่บอกว่าช่วยอ่ะ เอาไม่ลงทำเหี้ยอะไรอ่ะไม่ กูถามเฉยๆว่าใช่ไหม
ว่าบูชี้อะไรล่ะไม่ได้
ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่
รับไม่จริง
จริงไหมเนี่ย
รับเขาบนเอาไว้
บน
บนจริง
บนเอาไว้
กูถามจริงมึงบนเรื่องอะไรวะ
บอกต่อหน้าพี่น้องเลยแฟนคลับอยู่
ขอให้ดีขึ้น
อะไรนะ
อะไรที่มันดีขึ้นล่ะอะไร
ขอ อะไรให้ดีขึ้น
ชีวิต
นี่ดีแล้วเหรอ อียังกระท่อนกระแท่นแม่งแก้บนแล้วอ่ะ โอ้โหอีจิ๊บหายถ้าดีกว่านี้มึงไม่หาชายาไปเล่นเลยเหรอ
โอ้ย ดีค่ะ
อีจิ๊บหายหายใจยังไม่เต็มปอดเลยหาลิเกไปเล่นแล้ว
เถียงไม่ขึ้นเลย
ระหว่างหาชัยยา
โอ้ย
แพ้
ไม่เกี่ยว
อีเหี้ยนี่มีแผ่นนี่มีแผ่น มีแผ่นนี่
โอ้ย400,000 โทรไปถามแล้ว400,000
อะไร อะไร
400,000
โอ้ยระดับนัตตี้อ่ะ บอกก็ช่วยคำเดียวชายาเขาก็ยอมเลย
ชัยยาไม่ลดตัวมาช่วยกูหรอก
แน่แล้วเอาลิเกไปช่วยตอนเป็นทั้งหมดหรือตอนตายมีใครไปอ่ะ
ก็ไปช่วยซะตอนเป็นนี่แหละเพราะว่าตายกูไม่รู้ว่าใครมาช่วยบ้างไง
ไอ้
กูช่วยไป
โกไข่มึงไม่ถูกกับเขาอย่าไปพูดกับเขา
ระหว่างจมูกกับมือ
ระหว่างจมูก กับมือ
ผู้ชมจะถือข้างไหน
ผู้ชม จะถือข้างใน เอาเชิญพนันกันก็ได้
เอาเชิญพนันกันก็ได้
ระหว่างหญิงชายแข่งขัน
ระหว่างหญิงชายแข่งขัน
เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉันจะตบ
จะจูบที่ลบไม่ทัน
เฮ้ย ที่ผายมั่วกันแล้ว
ก็มันมานำอ่ะ
นี่ไง